ในหมู่บ้านชนบทอันเงียบสงบหนุ่มชาวนามีชื่อว่าคำปัน อาศัยอยู่กับครอบครัวที่ยากจนเขาเป็นคนขยันและซื่อสัตย์แต่โชคชะตากลับไม่เข้าข้างเมื่อพ่อของเขาเสียชีวิตลงและครอบครัวก็ประสบปัญหาทางการเงิน วันหนึ่งคำปันได้พบกับจิรา สาวลูกคนรวยจากเมืองใหญ่ เธอมาเยี่ยมหมู่บ้าน เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ยากไร้จิรา ประทับใจในความใจดีและความขยันของคำปันเธอ จึงเสนอให้เขาทำงานเป็นคนสวนที่บ้านของเธอในเมือง คำปันลังเลใจแต่ด้วยความจำเป็นเขาจึงตกลงรับงานและย้ายไปอยู่ที่บ้านของจิราในเมืองใหญ่ ชีวิตในเมืองต่างจากชนบทโดยสิ้นเชิงคำปันต้องปรับตัวกับความวุ่นวายและความแตกต่างทางฐานะแต่จิราคอยช่วยเหลือและสนับสนุนเขาอยู่เสมอ เมื่อเวลาผ่านไปคำปันและจิราเริ่มมีความรู้สึกดีๆ ให้แก่กันแต่พวกเขาก็รู้ดีว่าความแตกต่างทางฐานะเป็นอุปสรรคใหญ่ จิราตัดสินใจสารภาพความรู้สึกของเธอแต่คำปันปฏิเสธ เพราะไม่อยากให้เธอต้องลำบากใจ จิราเสียใจแต่เธอก็เคารพการตัดสินใจของคำปัน เธอตัดสินใจกลับไปเมืองใหญ่ และลืมความรู้สึกที่มีต่อเขาไปแต่คำปันไม่สามารถลืมเธอได้เขาจึงตัดสินใจตามหาเธอและสารภาพความรู้สึกของตัวเองที่แท้จริง ในที่สุดคำปันและจิราได้แต่งงานกันและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขพวกเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าความรักสามารถเอาชนะอุปสรรคใดๆได้ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างทางฐานะหรืออุปสรรคทางสังคม